สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขายหนึ่งรายการนะคะ เป็นโครงสยามนะคะ ตัวนี้เป็นสยามตัวนูนเสื้อ FCD นะคะ คันนี้ลูกค้าอำเภอลานกระบือจังหวัด อ่ากำแพงเพชรนี่คะอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้าเดินทางมารับสินค้าที่ร้านนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรานะคะสำหรับร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ สินค้าสวยตรงปกไม่จกตานะคะ สวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ กับสยาม ตัวนูนนะคะคันนี้เป็นเสื้อ FCD นะคะ ลูกค้าลานกระบือกำแพงเพชรนะคะ มาอุดหนุนสินค้าถึงร้านเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง หรือว่าจะแอดไลน์ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ